กราบสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านที่ชื่นชอบการสปอยนะครับ วันนี้พวกเราจะมาสปอยซีรีส์เรื่องดังระดับตำนานใน Netflix กันนะครับ นั่นก็คือเรื่อง Star Trek Discovery ซีซั่นที่หนึ่งนะครับ อี พี แรกนะฮะ ชื่อตอนว่าสงครามระหว่างสหพันธ์และจักรวรรดิคลิงงอนนะครับ เปิดตัวมาในภาพยนตร์นะครับ ไม่รอช้านะฮะ ฉายเห็นภาพของจักรวรรดิคลิงออนที่หายไปร่วม หนึ่งร้อย ปี จักรวรรดิคลิงออนนี่คือบอกใบ้ไว้ก่อนนะฮะว่าเป็นจักรวรรดิของตัวโกงนะครับ หลังจากนั้นฮะภาพถูกฉายมาที่ผู้การไมเคิลเบอร์แฮมครับ หรือต่อไปผมจะเรียกว่าผู้การแล้วกันนะครับ และกัปตันจอจูเจียกนะครับ ซึ่งต่อไปผมขอเรียกว่ากัปตันจอแล้วกันนะครับได้รับภารกิจนะมาที่ดาวดวงหนึ่งเพื่อมาช่วยสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งคือพวกเคอร์พัสคิวลันนะฮะในการหาแหล่งน้ำให้กับพวกมันนะก่อนที่พวกมันจะสูญพันธุ์เนื่องจากไม่มีน้ำกินนะครับหลังจากนั้นกัปตันและผู้การครับก็ลงมายังดาวดวงนี้ฮะทำการสำรวจรอบๆครับพบว่ามีบ่อน้ำนะแต่บ่อน้ำที่มีอยู่อันเดียวนั้นก็ดันไปอยู่ใต้ดินไม่ช้าครับกัปตันจอจูฮะตัดสินใจใช้ปืนกระหน่ำยิงลงไปใต้ดินเลยฮะน้ำไหลตุ้มออกมาจากใต้ดินเลยฮะหลังจากจบภารกิจนี้นะฮะยาน ยู เอส เอส เซินโจพยายามติดต่อทั้งสองแต่ก็พบว่าติดต่อไม่ได้เนื่องจากสัญญาณติดขัดนะฮะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะกัปตันและตัวผู้การเองฮะจึงรีบเดินหนีพายุไปนะครับจากนั้นพวกเขาก็เดินไปหาจุดนัดพบกับยานเจอจนได้ครับได้ขึ้นยานกลับยานได้สำเร็จภาพต่อมาครับตัดมาที่ยานเซินโจครับพวกเขาได้รับภารกิจใหม่อีกแล้วในการมาตรวจสอบความเสียหายของดาวเทียม Starfleet นะครับจากนั้นบรรดาลูกเรือนะฮะได้สังเกตเห็นวัตถุบางอย่างนะจึงรีบรายงานกัปตันโดยทันทีผู้การไม่รอช้าอาสาเป็นผู้กล้าขอบินไปตรวจสอบวัตถุนั้นทันทีแต่กัปตันก็ยังไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่ฮะแต่ยังไงตัวผู้การเองก็ยืนยันนะว่าต้องเข้าไปตรวจสอบกัปตันจึงตัดสินใจขั้นเด็ดขาดสั่งให้ผู้การไปตรวจสอบโดยให้เวลาตรวจสอบแค่ยี่สิบนาทีผู้การบินเดี่ยวเข้าไปหาวัตถุที่แปลกๆนะฮะมันเป็นวัตถุที่แปลกและเก่าพอสมควรผู้การบินสำรวจได้ไปนิดเดียวนะไม่ทันได้เดินไปไหนอยู่ดีๆก็มีชายสวมชุดเกราะเดินมาข้างหลังผู้การผู้การจึงหันไปถึงกับสตันไปสามวิเลยนะครับทันใดนั้นครับเจ้าชุดเกราะที่ผู้การสวมอยู่ก็กำลังตรวจสอบสถานะนะฮะต้องอธิบายเพื่อนๆก่อนนะครับว่าชุดเกราะที่นักบินอวกาศใส่นะฮะสามารถตรวจสอบวัตถุต่างๆได้นะครับยังไม่ทันพูดชื่อจบฮะเจ้าคอมพิวเตอร์ในตัวชุดเกราะนักรบคลิงออนก็โจมตีผู้การนะแต่ผู้การก็ไวพอที่จะหลบทันนะแล้วก็พุ่งชาร์จไปยังนักรบคลิงออนตัวนั้นทำให้อาวุธของมันเสียบตัวเองตายนะส่วนผู้การก็กระเด็นไปกระแทกกับมุมของยานนะทำให้หน้ากากของผู้การได้รับความเสียหายหน้ากากที่รั่วครับทำให้ผู้การได้รับรังสีเกินขนาดจนทำให้หมดสติไป และลอยออกมาข้างนอกนะทางยานเห็นนะยานแม่ตรวจสอบแล้วครับทางกัปตันได้ดูร่างกายของผู้การนะพบว่าผู้การนะเริ่มอาการไม่ดีแล้วจึงสั่งให้ลูกเรือนะรีบไปช่วยผู้การก่อนที่จะได้รับอันตรายไปมากกว่านี้ตัดมาที่ฝั่งนักรบคลิงออนนะครับชาวคลิงออนโกรธมากเลยที่พี่น้องของตัวเองตายเลยตะโกนออกมาสุดเสียงว่าชาวคลิงออนยังอยู่และจะโจมตีคืนส่วนฝั่งผู้การเองนะตื่นมาก็รีบสลึมสลือถามหากัปตันเลยนะว่าเจอชาวคลิงออนตัวนั้นไหมแต่ลูกเรือบอกผู้การว่าชุดวิดีโอที่บันทึกของตัวผู้การนั้นบันทึกอะไรไม่ได้เลยส่วนฝั่งผู้การนะครับก็ได้รับความกระทบกระเทือนที่ศีรษะจนหลอนไปเองกัปตันจึงพูดขึ้นมาว่าจักรวรรดิคลิงออนที่ได้หายไปกว่าหนึ่งร้อยปีมันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกแต่ตัวผู้การเองก็ยังยืนยันว่าได้เจอคลิงออนตัวนั้นกัปตันตัดสินใจอยู่ครู่หนึ่งนะจึงยอมฟังผู้การนะฮะจึงสั่งกดรหัสแดงเลยนะฮะรหัสแดงอันนี้ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าคือรหัสพร้อมรบเต็มสูบของยานกัปตันสั่งให้ลูกเรือเล็งปืนใหญ่ไปใส่วัตถุนั้นยานคลิงออนก็โผล่มาทันทีนะหน้ายานเซินโจเลยแต่ทุกคนก็ตกใจนะว่าเฮ้ยมันมาไวขนาดนี้เลยเหรอเจ้ายานฝั่งตัวร้ายยานคลิงออนปล่อยสัญญาณรบกวนนะฮะทำให้ตรวจสอบวัตถุนั้นไม่ได้กัปตันตัดสินใจว่าจะส่งข่าวไปหาผู้บัญชาการของ Starfleet ว่าได้เจอกับคลิงออนที่หายไปกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วในช่วงเวลานั้นเองพวกเขาก็ส่งข้อความไปหายานคลิงออนเพื่อพยายามเจรจาส่วนทางยานคลิงออนเองนะก็หาตัวแทนภายในยานนะมีตัวคลิงออนตัวหนึ่งอาสานะตัวนั้นชื่อวอกนะวอกก็ได้รับคำสั่งจากหัวหน้าเพื่อเป็นตัวแทนเจรจาของฝั่งคลิงออนนั่นเองตัดมาที่ฝั่งของยานเซินโจนั้นลูกเรือทุกคนตกอกตกใจกันหมดเพราะว่ายานของคลิงออนมันมีแสงสีขาวแล้วก็มีคลื่นเสียงส่งมาดังมากๆเลยที่แท้จริงแล้วคลื่นเสียงอันนั้นนะคลิงออนมันส่งมาเพื่อเรียกพวกมาเพิ่มต่างหากล่ะด้านฝั่งผู้การที่เพิ่งหายป่วยก็เหมือนคิดอะไรได้จึงขออนุญาตกัปตันออกไปนอกหอบังคับการผู้การไม่รอช้าเดินรีบเข้าห้องแล้วก็ติดต่อไปหาคนคนหนึ่งเพื่อหาวิธีเอาชนะคลิงออนพวกนั้นมาที่ฝั่งหอบังคับการของยานเซินโจตัวผู้การเองได้บอกกัปตันให้นำอาวุธทั้งหมดของยานออกมายิงคลิงออนเลยแต่ตัวกัปตันเองไม่เห็นด้วยนะว่าพวกเราอ่ะเป็นมนุษย์จะไม่ยิงก่อนตัวผู้การเองก็ยังยืนยันให้กัปตันยิงไปแล้วก็เริ่มสั่งให้ลูกเรือยิงกัปตันและลูกเรือต่างตกอกตกใจนะผู้การเฮ้ยอยู่ดีมาสั่งได้ไงวะเฮ้ยว่าทำแบบนี้ได้ไงเรียกไปคุยกันตัวตัวเลยในห้องแต่ผู้การไม่รอช้าบีบกระดูกไหปลาร้าของกัปตันจนหมดสติล้มลงไปพอกัปตันหมดสติผู้การได้ทีออกมาจากห้องคนเดียวเลยฮะรีบเดินไปยังหอบังคับการใหญ่และสั่งให้ลูกเรือทุกคนของยานเซินโจยิงปืนไปที่คลิงออนเลยยิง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 ไปแต่ลูกเรือก็ยังงงๆนะดูเหมือนไม่ค่อยเชื่อคำพูดของผู้การเท่าไหร่และผู้การก็เลยบอกนะว่าใครไม่ฟังจะปลดแม่งออกจากตำแหน่งให้หมดไปเลยเพราะว่าในยานเนี่ยมันมีสายตำแหน่งเป็นการทหารรองตัวมาจากกัปตันก็จะเป็นผู้การแล้วก็ไล่ลงมาตามตำแหน่งเรื่อยๆผู้การไม่รอช้าใครไม่ทำก็ช่างแม่งสั่งล็อกเป้าหมายแล้วก็ยิงในทันทีแต่ทันใดนั้นกัปตันที่เพิ่งหมดสติไปก็สลึมสลือออกมายกเลิกคำสั่งการยิงไว้ก่อนแล้วก็ได้ชักปืนพกจ่อไปที่หัวของผู้การว่าเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้นะต้องมาเคลียร์กันก่อน ด้านฟ้าของยานคลิงออนอยู่ดีๆก็หยุดส่งสัญญาณไปเฉยเลยฮะ พวกนี้เหมือนจะยอมฮะ แต่ฉายภาพไปก็พบว่ายานเพิ่มมาอีกมากมายเลย แม่กำลังมันเลยครับ สงครามครั้งนี้ต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่าตอนหนึ่งจบแค่นี้พบกันใหม่ อี พี สอง ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เราสัญญาว่าจะสปอย Star Trek Discovery ให้ครบจบทุกตอนทุกซีซั่นเลย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ